ไม่รู้ว่าไม่รู้ชื่อมันเพลงชื่อตรงไหนไม่รู้ Burn Burn It Down อาจี้กับเฟดี
แต่คนนี้ดูไกลๆหน้าเหมือนไอ้เพชร มัน มันมีท่อนมีงูนิดเดียวเองนี่หว่านะ
ก็ไม่มัน ก็แค่ตื้อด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 ื้อแค่นั้นไง
แล้วก็มีนิดเดียวเอง
อืม มันมันไม่ได้เต้นทั้งเพลง
แสดงว่าตัดต่อมันกว่าเยอะเลย
มันคนเต้นเยอะจังวะ
เอา เอาแต่ท่อนนั้น มารวมๆกันน้ำมันเลย ไม่ได้เข้ากับที่มันร้องเลย
มีแค่นี้แหละ อันนี้ก็เต้นไม่มันเท่าเมาคีล่าสัตว์คือเมาคีล่าสัตว์อะเพลงมัน เพลงมันน่ารักไง
เพลงน่ารักเสียงร้องก็โคตรแก่
ไม่เพลงดนตรีมันอะเออคือมันกวนส้นตีนดีไงแล้วแล้วแล้วดนตรีมันก็แบบ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ยแต่เมาคีล่าสัตว์มันไม่กี่มันมัน มันตลกอ่ะแล้วมันเสือก
เสียงคนร้อง
เอามาทำดนตรีได้อ่ะ
เมาคีล่า
เนี่ย ตึมตึม
เมาคีล่า
ตึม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 มันเป็นมันเป็นจังหวะสามช่าที่เอา
ไม่แล้วมันเต้นสะโพกมันเด้ง
มันมันมากไง
เออมันเด้งมันมากเลย
แล้วหน้าเนอร์มันทะเลนน่ะ <laughs> ท่านี้ก็สุดยอดแล้วอะ
มันทำมันทำดนตรีตรงนี้เพิ่มด้วยเจ๋งเลย
อืมก็เอาไว้ให้มาเต้นนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บ้านว่างๆจะมาเต้นนะ <laughs> เต้นคนเดียว น่าจะเหนื่อยอยู่นะ บอกให้น้องไปฝึกเต้นแล้วเดี๋ยวมาเต้นกันสองคน
การเข้าโค้ง
โอ้ย
เจ้าของเพลงเขาไม่ชอบนะรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าของเพลงบอกเพลงแม่งดีๆจากรัฐจากรัฐจาก จากอะไรนะ จากรัชกาล
ยี่หก
ที่ห้าหรืออะไรที่หกอ่ะแล้วมึงมาเต้น เสียหายหมดเขามีให้เต้นแบบนี้ท่านี้ท่านี้ช้าๆแบบนี้
อ๋อเหรอ
คนไหนวะ
จะรู้ไหม
อ่ะรับก่อนบอกเดี๋ยวโทรกลับ
ฮัลโหลจ้า จ้า อยู่อ่าขับรถอยู่เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวเขาโทรกลับจ้ะ ค่ะค่ะค่ะ เขาอยู่เท่าเฮียบอยเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่แก่เท่า
เอาทีล่า
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ล่า แล้วมันไม่ใช่ค่าแชร์ค่าอย่างเงี้ยนะมันมาร้องค่าแชร์ค่าอย่างเงี้ยนะมีแบบแชร์
เออ